สวัสดีคนดู4คนด้วยนะครับ ที่มาอดทนดูคลิปผมนะฮะ
หลงเข้ามาดู
ที่หลงเข้ามาดูเอาหายไปละนั่นแหละ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ลืมวันที่4ใช่ไหมครับ คนดูครับวันที่อะไรครับวันที่4ใช่ไหมครับ น่าจะวันที่4นั่นแหละ เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูคอมเมนต์ของคุณเกียร์ก่อนครับ วันที่อะไรวะ โอเคครับวันที่4จริงๆด้วย ตามอะไรนะคนดูที่ดูอยู่อะไร4คน
โอ้ shit โอ้โอ้ไม่
มาวันที่1 คุณมาคนแรกเลยครับ
อู้ shit โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง
คุณมาคนแรกเลยครับคือคน
Yeah, boy.
ที่มาวันที่1นะครับมาคนแรกเลย
ก็มาดิครับ
มาดิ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 
ตึง
มาดิมาดิ
ตึง
นายดีได้เพชรด้วย
ตึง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 
ไอตัวนี้อย่าทำ
มาเอ้ยคุณนิผา
เก็บ
สงสัยใช่ไหมครับว่าคนชื่อผาคือใคร
คนที่แม่งทำหมดแรปบ้าคนบ้าแรปกัน
คนชื่อผาคือใคร พี่ชื่ออะไรคะผมชื่อ PK ครับผมชื่อเป็กครับอายุ ไม่บอกไปดูใน Q&A ครับ
Easy.
ดิ่งหาบ้านสัก20เลื่อน YouTube อยู่ๆก็เจอ ขึ้นฟีดเลยครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่คลิปผมจะขึ้นฟีด
ตอนนี้ monster เกรียนการไปหมดเลยครับ
てめえのつけ
โอ้ shit
金では払えねえぜ。
คุณบอกครับคุณต้องออกมาเดี๋ยวนี้
monster เกรียนกลาน มันทำร้ายชาวบ้าน โอ้ยอุ้ยอุ้ย shit โอ้ shit
หนู 10 ปีค่ะ very good หลังคามันรั่วเอาหินเติมไปแล้วกัน <laughs> นั่นแหละจบแล้ว นอน
ไปละนอน
วันที่5
ผมจะต้องไปปรับให้มันเกิดน้อยลงกว่านี้บอกอัดเอาเมืองนะ
ที่5
กำลัง